G-View Advice ASRock King ไอ ที Network
Cliptech สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมมี product ซึ่งเป็น USB Wi-Fi Adapter จากทาง TP-Link มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากตัวก่อนนะครับ ผมเคยรีวิวไว้ก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ USB Wi-Fi Adapter ตัวเล็กจากทาง TP-Link เอง ตัวนั้นมาในชื่อรุ่นว่า ที สอง ยู นะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็เป็น ที สอง ยู เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเติม H ตามหลังมาอีกตัวหนึ่งพิเศษกว่านะครับ คือเขาจะสามารถถอดเปลี่ยนเสาได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ด้วย ตัวนี้ครับ speed ก็จะเหมือนตัวเดิมนะครับ คือแบ่ง ห้า กิกะเฮิรตซ์ ออกเป็น สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec ส่วน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ โอเค หน้าตาจะเป็นยังไง เราไปแกะกล่องกันดูเลย เปิดกล่องออกมานะครับ ด้านในก็อย่างแรกที่เราเห็นกันเลยก็จะเป็น Quick Installation Guide นะครับ ตามมาด้วย ซี ดี นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อยู่ด้านในนี้เลยนะครับ ที สอง ยู เอช นะครับ หน้าตาเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้ ด้านในมีอะไรอีก อ๋อ มีสาย ยู เอส บี มาด้วยนะครับ ในกรณีที่เราเอาไปเชื่อมต่อให้ไกลขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดระยะให้นะครับ ว่าตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่ สาย ยู เอส บี นะครับ ที่แถมมาเมื่อกี้ผมวัดให้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรพอดีถ้วนๆเลยนะครับ หัวถึงปลาย หัวนี้ถึงปลายนี้นะครับ หนึ่ง เมตรพอดีเป๊ะ ต่อกันที่ตัว Product นะครับ นี่มาดูตัว Product กันก็ด้านหน้าที่เราเห็นเลยนะครับ เป็นสีขาวล้วนทั้งหมด เป็นวัสดุตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า High Gain นะครับ เอ ซี หกร้อย Archer ที สอง ยู เอช โลโก้ด้านล่าง TP-Link ตรงนี้นะครับ เราสามารถไปห้อยกับอะไรก็ได้นะครับ ซิปกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ได้ที่เราเอาไว้พกพาสะดวกสะดวกนะครับ ตรงนี้ก็ออกแบบมาโอเคเลยนะฮะ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นสีดำเช่นกันเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ จะมีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส อยู่ ซึ่งรุ่นธรรมดานะครับ ที่เป็น ที สอง ยู เนี่ย จะไม่มีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส มาให้ใช้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีมาให้ใช้งาน โอเค ด้านหลังนะครับ เสาอากาศที่ผมพูด อ่ะ ยังไม่ได้พูดนะครับ ตัวเสาอากาศตรงนี้สามารถถอดออกได้นะฮะ เสาอากาศตัวนี้ที่ให้มานะครับ เป็นเสา สาม ดี บี ไอ ยู เอส บี ด้านในนะฮะ เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ก็ดูตัว Product ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปทดสอบเรื่อง speed กันเลย มาต่อกันที่ตัว ที สอง ยู เอช นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ พื้นฐานก็อยู่คล้ายๆกับ ที สอง ยู นะครับ เป็น เอ ซี หกร้อย เหมือนกัน ตอนนี้ Connect ได้ที่ speed สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec นะฮะ มาทดสอบกันนะครับ ที่ระยะ สอง เมตรตรงนี้ ขาดาวน์โหลดครับ เราเตอร์ที่ผมใช้ในการทดสอบในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเราเตอร์จากทาง TP-Link เองเลย ซึ่งเป็นตัวแรงคือ Archer ซี สามหนึ่งห้าศูนย์ speed สูงสุดตอนนี้ที่เห็นนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เมกะบิต per sec มีแกว่งบ้างเล็กน้อยนะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับไฟล์ หนึ่ง กิก ตรงนี้โดยเฉลี่ยนะครับ ผมให้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมกะบิต per sec ละกัน มาต่อกันในด้านอัปโหลดกันบ้างนะครับ ที่ระยะ สอง เมตรเช่นเดิม ไฟล์ขนาด หนึ่ง กิก ด้านอัปโหลดนะครับ อย่างที่เห็นเลย ก็ สองร้อยสิบเจ็ด เมกะบิต per sec นะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ เมกะบิต per sec กราฟทำได้ดิ้งดีนะครับ คล้ายๆกับตัวน้องเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัว ที สอง ยู ธรรมดา เรียบร้อยแล้วครับสำหรับขาฝั่งอัปโหลดที่ระยะ สอง เมตร ที่ระยะ สี่สิบ เมตรนะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัว TP-Link ที สอง ยู เอช ตัวนี้นะครับ จะทำ speed ได้ดีขนาดไหน ตอนนี้นะครับเชื่อมต่อมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว ที สอง ยู เอช ตัวนี้นะครับ speed ที่ Connect ได้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ สลับกับ หนึ่งร้อยสิบ กว่าๆ เมกะบิต per sec ไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ขนาด เอ่อ หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อย เมก ดาวน์โหลดครับ มาดูกันที่ระยะ สี่สิบ เมตร peak สุดนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบสอง เมกะบิต per sec มาต่อกันที่อัปโหลดนะครับ อัปโหลดนะครับ peak ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เมกะบิต per sec นะครับ ก็ถือว่าทำได้โอเคเลยทีเดียวที่ระยะ สี่สิบ เมตรตรงนี้ ที สอง ยู เอช จากทาง TP-Link ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Wireless Adapter ยู เอส บี อีกตัวหนึ่งครับ ที่ผมมองแล้วว่าเออโอเค ใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าที่ระยะไกลๆนะครับ ตามผล test เมื่อกี้เลยนะครับ สามารถยังวิ่งใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ทางเลือกเลยสำหรับถ้าคนไม่พอใจตัวเล็กที่เป็นตัว ที สอง ยู ธรรมดาที่ผมได้รีวิวไว้จะเป็นตัวเล็กๆเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเสาอากาศมารับส่งระยะไกลได้ดีขึ้นแน่นอนครับว่าตัว H ตามหลังก็คือ High Gain นะครับ ก็คือเขาสามารถรับส่งสัญญาณได้ดีขึ้นที่ระยะไกลๆด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ลองเลือกกันดูนะครับ ราคาของเขาก็จะไม่แพงจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเทียบกับตัวรุ่นน้องเนี่ย ที สอง ยู ธรรมดาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ได้ตัวเล็ก แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่ารับส่งระยะไกลได้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าเงิน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเราจะเอาไปใช้ระยะไกลหรือเปล่านะครับ ถ้าคนคุณจะเอาไปใช้ระยะไกลขึ้นอีกหน่อยนะครับ ก็เลือกตัวนี้จะดีกว่าจะเหมาะสมยิ่งกว่านะครับ ราคาขนาดนี้แน่นอนครับว่าได้มาตรฐาน เอ ซี หกร้อย เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทางบริษัท TP-Link มากๆนะครับที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ